พัฒนาการช่วง แปดถึงสิบ เดือนนะคะ ตอนนี้เขานั่งได้แข็งแรงดีแล้ว ตอนที่ลูกเปลี่ยนจากท่านั่งเป็นท่าคลานนะคะ เขาจะต้องผ่านการนั่งนั่งพับเพียบแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะลงเป็นท่ารอคลานนะคะ ลงน้ำหนักสี่ตำแหน่ง แล้วก็จะคลานไปข้างหน้าตามสิ่งของที่เขาอยากจะไปนะคะ เสร็จแล้วพอไปถึงปั๊บเนี่ย ลูกก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นท่านั่ง ทีนี้เวลาเป็นท่านั่งก็เหมือนกับภาพย้อนกลับเมื่อกี้เลย เขาก็จะตั้งเข่าแล้วก็พับเพียบกลับแล้วก็มาเป็นนั่งนะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเปิดพื้นที่ก็คือเอ่อให้ลูกอยู่บริเวณฟูกที่ปลอดภัยแล้วก็มีของเล่นเอ่อกระตุ้นเพื่อให้เขาเคลื่อนตัวไปมานะคะ ช่วงนี้ลูกก็จะเริ่มเหนี่ยวตัวเกาะยืน เอ่อบ้านที่มีโซฟาที่ลูกพอจะเกาะได้ เขาก็จะเริ่มเหนี่ยวตัวขึ้นนะคะ อ่ะยกตัวอย่างเช่น ตรงบริเวณนี้เป็น อ่ะ โซฟา หรือกรณีที่เราเลี้ยงอยู่ในเราเรียกว่าคลิปอะค่ะ ก็คือเตียงเด็ก เตียงเด็กอะจะมีลูกกรงเป็นซี่ๆ เป็นอุปกรณ์โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าอุปกรณ์เนี้ยดีสำหรับลูกในการที่จะจับแล้วค่อยๆเหนี่ยวตัวขึ้นยืน เรามาดูต่อนะคะ ตอนที่ลูกเอ่อ อ่ะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วลูกก็อยากจะไปตรงบริเวณตรงลูกกรงนะคะ ที่เป็นซี่ๆ ลูกก็จะขยับตัวเองเป็นท่าคว่ำแล้วก็คาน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  พอคานไปถึงบริเวณนี้ก็จะพับเพียบแล้วก็นั่งนะคะ เสร็จแล้วเขาจะใช้มือของเขาในการจับตัวซี่ลูกกรง เขาก็จะต้องเอาขาเป็นพับเพียบ แล้วก็มือนี่แหละค่ะ ที่มีแรงมากกว่าขาแน่ๆ มือจะดึงตัวเองขึ้นไปเข่าอ่ะ ที่งออยู่พับเพียบก็จะกลายเป็นลงน้ำหนักที่เข่านะคะ เขาเริ่มจะเหนี่ยวตัวขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเป็นท่าเข่าก่อน แล้วต่อไปเขาก็จะค่อยๆดันตัวเองขึ้นมาเป็นเหนี่ยวตัวขึ้นยืน แปลว่าอุปกรณ์ตรงเตียงนี่แหละค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยฝึกเหนี่ยวตัวขึ้นยืน กรณีถ้าเกิดเราไม่ได้มีแบบนั้น เด็กอ่ะก็เขาก็จะใช้อะไรก็ได้ที่อยู่ขอบรอบๆนะคะ อาจจะเป็นโซฟา ถ้ามันสูงเกินไปเขาก็จะจับไม่ถึง พอเขาจับไม่ถึงเขาก็จะเหนี่ยวไม่ได้ ก็สามารถช่วยได้นะคะ กรณีที่ลูกมามาจนถึงบริเวณที่จะเหนียวแล้ว แล้วลูกอ่ะขาก็ติดอย่างเงี้ย แล้วมือเขาอ่ะก็จับอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปไม่ได้สักที แล้วก็จับขาเขานั่งพับเพียบนิดนึงแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดช่วยดันก้นนะคะ เพราะว่าเขาควรจะต้องออกแรงที่มือในการดึงขึ้นเองค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่มีเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งก็คือลูกชี้บอกความต้องการได้ค่ะ เด็กบางคนก็ชี้แบบทั้งมือ แต่เด็กบางคนก็ชี้แบบใช้นิ้วชี้เลย การชี้เป็นการสื่อสารแบบหนึ่งนะคะ ก็คือสื่อสารทางกาย มีชี้ มีพยักหน้า มีส่ายหน้า พวกนี้คือสื่อสาร เด็กๆยังพูดออกมาเป็นคำไม่ได้ เขาก็จะสื่อสารโดยใช้ภาษากายก่อนค่ะ ทีนี้เวลาเขายังพูดไม่ได้ แต่เขามีเสียงและกำลังหัดพูด สิ่งที่จะประกอบการชี้ของลูกก็คือการออกเสียง อะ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 คุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากจะให้ลูกเป็นภาษาที่เป็นคำพูด อย่างเช่นถ้าลูกชี้แบบนี้แล้ว ไปไปไป เราก็อยากจะให้ลูกพูดว่าไป หมอจะเน้นคำเดี่ยวก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเด็กพัฒนาภาษาเขาก็จะพัฒนาเป็นคำเดี่ยวๆคำเดียวก่อน แล้วค่อยเป็นสองคำเป็นสามคำ ทีนี้เวลาที่เราได้ยินลูกพูดแบบนี้ ธรรมชาติของคุณพ่อคุณแม่ก็จะตอบสนองลูกโดยการพาลูกไปหรือไม่ก็คุยกับลูกเล็กน้อยแบบคุยแบบคำถามนะคะ เช่นพอลูกชี้ว่าอะอะแม่ก็อาจจะพูดว่าหนูอยากไปข้างนอกเหรอคะมาเดี๋ยวแม่อุ้มไปนะคะ แล้วเราก็อุ้มลูกไป การพูดแบบนี้เป็นการบอกให้ลูกเข้าใจในมุมว่าแม่รู้ ว่าหนูอยากจะออกไปข้างนอก แล้วแม่จะพาไป แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยกระตุ้นให้ลูกพูดเลย ลูกก็จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายฟังอย่างเดียว หากเราอยากจะให้ลูกพูดบ้าง พูดแบบที่เราต้องการคือไป สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มก็คือการที่เราพูดนำคำที่เราอยากได้ยิน โดยพูดแค่คำเดียว ลูกชี้แบบนี้อะอะเราพูดนำคำที่เราอยากได้ยิน เราอยากได้ยินลูกพูดคำว่าไป เราก็พูดคำนั้นนำ อะอะเราพูดว่าไป ไป พอเราหยุด ก็จะเป็นช่วงที่ลูกต้องพูดตาม ลูกก็จะปะ ปะ ลูกจะไม่ได้พูดชัดในทันทีนะคะ แต่นั่นก็คือขั้นตอนของการฝึกพูดเป็นคำ เราจะเห็นว่าที่หมอพูดน่ะมันดูง่ายจังเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่พูดนำลูกก็จะพูดสวน แบบเหมือนไม่ฟังเลยอะค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าลูกยังไม่รู้จักการสื่อสารสองทาง ซึ่งมีจังหวะฟังสลับหยุดแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้กลับไปสู่พื้นฐาน เราก็จะพูดคำย้ำ แล้วก็มองหน้าลูก สำคัญมากคือการมองหน้าลูก โดยธรรมชาติแล้ว ถ้าเกิดลูกได้ยินจังหวะ ที่แม่พูดแล้วหยุด ลูกก็จะออกเสียงตามอะ อะต่อให้เสียงเพี้ยนก็ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวรูปปากของเขาก็จะปรับเสียงตามพยัญชนะได้ถูกต้องเองนะคะ แปลว่าในช่วงที่เราเล่นกับลูก ลูกยังไม่ได้ใจร้อนอะไร เราก็ใส่ข้อมูลเรื่องการสื่อสารสองทาง ซึ่งจะง่ายกว่าตอนที่ลูกใจร้อนอยากจะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าลูกงอแงไม่ค่อยสบตากลับไปที่พื้นฐานค่ะ